สอง สันทวัค หมวดว่าด้วยความสนิทสนม หนึ่ง อินทสมานโคตชาดก ว่าด้วยอินทสมานโคตดาบส ดาบสโพธิสัตว์บอกดาบสที่ไม่ควรทำความคลุกคลีกับคนชั่วว่า ยี่สิบเอ็ด บุคคลไม่ควรทำความสนิทสนมกับคนชั่ว บุคคลผู้ประเสริฐรู้ประโยชน์ชัดอยู่ ก็ไม่ควรทำความสนิทสนมกับบุคคลผู้ไม่ประเสริฐ เพราะว่าบุคคลผู้ไม่ประเสริฐถึงแม้จะอยู่ร่วมกันเป็นเวลานาน ก็ยังทำความชั่ว เหมือนช้างที่ได้ฆ่าอินทสมานโคตดาบส ยี่สิบสอง บุคคลรู้บุคคลใดว่าผู้นี้เช่นเดียวกับเราด้วยศีลปัญญาและสุตตะ พึงกระทำไมตรีกับบุคคลนั้นนั่นแหละ เพราะการสมาคมกับสัตบุรุษเป็นความสุขโดยแท้ อินทสมานโคตชาดกที่หนึ่งจบ สอง สันทวชาดก ว่าด้วยการสนิทสนม พราหมณ์โพธิสัตว์ตกใจกลัวที่บรรณศาลาถูกไฟไหม้กล่าวว่า ยี่สิบสาม สิ่งอื่นที่ชั่วช้าไปกว่าความสนิทสนมกับคนชั่วไม่มี เพราะไฟนี้อันเราอิ่มหนำด้วยเนยใสและข้าวปายาตแล้ว ก็ยังเผาบรรณศาลาที่เรากระทำได้แสนยาก พระโพธิสัตว์ดำริว่า ความสนิทสนมกับสัตบุรุษเป็นสิ่งประเสริฐ จึงกล่าวว่า ยี่สิบสี่ สิ่งอื่นที่จะประเสริฐไปกว่าความสนิทสนมกับสัตบุรุษไม่มี แม่เนื้อสามายังเลียปากราชสีห์เสือโคร่ง และเสือเหลืองได้เพราะความสนิทสนม สันทวชาดกที่สองจบ สาม สุสีมชาดก ว่าด้วยพระเจ้าสุสีมะ พราหมณ์ปุโรหิตโพธิสัตว์ของพระเจ้าสุสีมะกราบทูลเรื่องที่ได้ทราบข่าวมาว่า ยี่สิบห้า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระนามว่าสุสีมะ ช้างดำมีงาขาว ของพระองค์เหล่านี้ร้อยกว่าเชือกประดับด้วยข่ายทองคำ พระเจ้าสุสีมะพระองค์ยังทรงระลึกถึงการกระทำของพระชนก และพระอัยกาของพระองค์หรือจึงตรัสว่า เราจะให้ช้างเหล่านั้นแก่พราหมณ์เหล่าอื่นพระเจ้าข้า พระเจ้าสุสีมะทรงสดับคำของพระโพธิสัตว์แล้วตรัสว่า ยี่สิบหก นี่พ่อมานพ ช้างดำมีงาขาวของเราเหล่านี้ ร้อยกว่าเชือก ประดับด้วยข่ายทองคำ เรายังระลึกถึงการกระทำของพระบิดา และพระอัยกาจึงพูดว่า เราจะให้ช้างเหล่านี้แก่พราหมณ์เหล่าอื่น สุสีมชาดกที่สามจบ สี่ คิชชาดก ว่าด้วยสายตานกแร้ง พระเจ้าพรหมทัตตรัสถามพญานกแร้งโพธิสัตว์ว่า ยี่สิบเจ็ด ธรรมดานกแร้งย่อมเห็นซากศพได้ไกลถึงร้อยโยชน์มิใช่หรือ เพราะเหตุไร เจ้าแม้มาใกล้ข่ายและบ่วงแล้วก็ไม่รู้ พญาแร้งโพธิสัตว์กราบทูลว่า ยี่สิบแปด เมื่อใดสัตว์มีความเสื่อมในขณะจะสิ้นชีวิต เมื่อนั้น ถึงจะมาใกล้ข่ายและบ่วงก็ไม่รู้ คิชชาดกที่สี่จบ ห้า นกุลชาดก ว่าด้วยพังพร ฤาษีโพธิสัตว์เห็นพังพรกลับมาจึงกล่าวว่า ยี่สิบเก้า นี่เจ้าพังพรผู้เกิดในครรภ์ เมื่อเชื่อมสัมพันธ์กับงูที่เป็นศัตรู ยังจะนอนแยกเขี้ยวอยู่ ภัยนั้น มีมาแต่ไหนหนอ พังพรตอบว่า สามสิบ ในศัตรูบุคคลพึงระแวงไว้ก่อนแม้ในมิตรก็ไม่พึงวางใจ ภัยที่เกิดขึ้นจากคน ไม่มีภัยย่อมกัดกร่อนจนถึงโคนรากนกุลชาดกที่ห้าจบ หก อุปสาลหกะชาดก ว่าด้วยพราหมณ์อุปสาลหกะ พราหมณ์โพธิสัตว์ตอบปัญหาของมานพกำหนดด้วยบุพเพนิวาสญาณแล้วจึงกล่าวว่า สามสิบเอ็ด พราหมณ์ชื่ออุปสาลหกะ จำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน คน ได้ถูกพวกญาติเผาในสถานที่นี้ สถานที่ไม่เคยมีคนตายไม่มีในโลก สามสิบสอง สัจจะธรรมะอหิงสา สัญญมะและธรรมะมีอยู่ในผู้ใด พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมคบหาบุคคลเช่นนั้น เพราะคุณธรรมชื่อว่าไม่ตายในโลก อุปสาลหกะชาดกที่หกจบ เจ็ด สมิทธิชาดก ว่าด้วยเทพธิดาหลงรักสมิทธิโพธิสัตว์ เทพธิดาปะเล้าประโลมพราหมณ์โพธิสัตว์ว่า สามสิบสาม ภิกษุ ท่านยังไม่ได้บริโภคกามคุณเลย กลับมาเที่ยวภิกขาจารเส้นนี่ ก็ท่านบริโภคกามคุณเสียก่อนแล้วจึงเที่ยวภิกขาจารจะไม่ดีหรือ ภิกษุ ท่านจงบริโภคกามคุณเสียก่อนเถิด แล้วจึงเที่ยวภิกขาจาร ขอเวลาบริโภคกามคุณอย่าได้ล่วงเลยท่านไปเสียเลย พราหมณ์โพธิสัตว์กล่าวคาถาที่สองว่า สามสิบสี่ เราไม่รู้เวลาตายของตนเลย เวลาตายปิดบังอยู่ยังไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่บริโภคกาม มาเที่ยวภิกขาจารอยู่ ขอเวลาบำเพ็ญสมณธรรมอย่าได้ล่วงเลยเราไปเลย สมิทธิชาดกที่เจ็ด จบ แปด สกุณัคคิชาดก ว่าด้วย เหยี่ยวนกเขาหลงกลนกมูลไถ พระศาสดาทรงแสดงเรื่องเหยี่ยวนกเขากับนกมูลไถในอดีตแล้วตรัสเรื่อง โคจรของภิกษุว่า สามสิบห้า เหยี่ยวนกเขาโฉบลงเต็มแรงด้วยหมายใจว่า จะจับเอานกมูลไถที่อยู่ในที่หากิน โฉบลงอย่างฉับพลัน เพราะเหตุนั้นจึงถึงความตาย เมื่อเหยี่ยวนกเขาตายแล้ว นกมูลไถจึงออกมายืน บนอกของเหยี่ยวนกเขาเปล่งอุทานว่า สามสิบหก เรานั้นเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอุบาย ยินดีแล้วในการหากินอันเป็นเขตแห่งบิดา เห็นประโยชน์ของตนอยู่ เป็นผู้ปราศจากศัตรูย่อมเบิกบานใจ สกุณัคคิชาดกที่แปดจบ เก้า อารกะชาดก ว่าด้วยศาสดาอารกะสอนการแผ่เมตตา พระโพธิสัตว์บวชเป็นฤาษี เมื่อจะสอนหมู่ฤาษีจึงได้ประกาศอานิสงส์ของเมตตาว่า สามสิบเจ็ด ผู้ใดอนุเคราะห์ชาวโลกทั้งมวลด้วยเมตตาจิตหาประมาณมิได้ ทั้งเบื้องบนเบื้องต่ำและเบื้องขวาง โดยประการทั้งปวง สามสิบแปด จิตเกื้อกูลหาประมาณมิได้เป็นจิตบริบูรณ์อันผู้นั้นอบรมดีแล้ว กรรมใดที่เขาบำเพ็ญแล้วพอประมาณ กรรมนั้นจักไม่เหลืออยู่ในจิตของเขานั้น อารกะชาดกที่เก้าจบ สิบ กกันตกะชาดก ว่าด้วยกิ้งก่าได้ทรัพย์ พระราชาทรงทอดพระเนตรกิริยาของกิ้งก่านั้น ซึ่งไม่นอบน้อมเหมือนก่อนจึงตรัสถามว่า สามสิบเก้า กิ้งก่าบนยอดเสาค่ายตัวนี้ไม่ลงมาอ่อนน้อมเหมือนวันก่อน ท่านมโหสถบัณฑิต ท่านรู้ไหมว่า กิ้งก่ากลายเป็นสัตว์กระด้างกระเดื่องไปเพราะเหตุไร สี่สิบ กิ้งก่าได้ทรัพย์กึ่งมาศก ซึ่งตนไม่เคยได้มาก่อน จึงดูหมิ่นพระเจ้าวิเทหะผู้ครองกรุงมิถิลา กกันตกะชาดกที่สิบ จบ สันทวรรคที่สองจบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อินทสมานโคตชาดก สอง สันทวชาดก สาม สุสีมชาดก สี่ คิชฌชาดก ห้า นกุลชาดก หก อุปสาฬหกะชาดก เจ็ด สมิทธิชาดก แปด สกุณัคคิชาดก เก้า อารกะชาดก สิบ กกันตกะชาดก